ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับที่มาดูช่องผมและตอนนี้ช่องผมก็มีผู้ติดตามแล้วยูฮู ในที่สุดก็มีผู้ติดตาม ตอนนี้เราอยู่ช่องกับ CRYSTAL TR นะ ช่อง CRYSTAL TR นั่นแหละ ตอนนี้เรือได้มาอยู่ด้านบนเลยอยู่ใน mapcamping 2มันเป็น map แนว camping นั่นแหละ เอาอะไรอ่ะ เราจะไปกันยังไงอ่ะ อย่าบอกนะว่าต้องออกแล้วเข้าใหม่ ใช่ปะ go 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 มีคนบอกด้วยว่า go go ไปกันยังไง โอ้โหเจริญครับเจริญ <laughs> เอาไปกันยังไงอะบอกนะว่าต้องออกแล้วเข้าใหม่อะเรือมันมาอยู่ด้านบนหมดเลยอะจะผ่านไป1 นาทีแล้วจะครบ1 นาทีแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ออกเรือ เยี่ยม I love map นี้ เฮ้ย ไปกันได้บอไป อย่าให้ฉันต้องออกแล้วเข้าใหม่นะจ๊ะเดี๋ยวออกเข้าใหม่ก่อน ออกแล้วเข้าใหม่ ออกแล้วเข้าใหม่เรือมันเป็นอะไรไม่รู้ มันขึ้นมาอยู่บนบกได้ไงอ่ะ มีคนยกขึ้นมาเหรอ ว่ามันเป็นบั๊กมันน่าจะเป็นบั๊กแหละเดี๋ยวเราเข้าไปใหม่ นี่แบบแนวแคมปิ้ง ไปเข้าไปใหม่ มันน่าจะเป็นบั๊กเรือหรือเปล่า บั๊กเรือ โอ้โห แมปเต็มอีก อย่านะ อย่าให้เราอยู่คนเดียวนะ อยู่คนเดียว ไม่อยู่คนเดียวละ โอ้ เอาเรือ เรือขึ้นมาอยู่ด้านบนนี้ โอ้ย ชาตินี้จะได้เล่นไหมเนี่ย เจริญค่ะทุกคน เจริญมากแบบนี้โคตรบั๊กเลย I love ใคร I love map พิมพ์คำว่า I love map นี้ โอเคไหม เพราะว่า ดูดิ แล้วมันจะไปกันยังไงอ่ะมีคนร้องไห้ด้วย ไปเล่นแบบอื่นคงไม่เป็นไร มันยังไม่ไปอีกอะ ก็มันอยู่บนบกไง เอาไหนดี เอาอันไหนดี เอาไหน โอ้ย ไม่ไปอีก จะไปยังไงอะ ไม่ต้องถ่ายคลิปแล้วไหม โอ้ย จะไปยังไงอะ โอ้ย เยี่ยม นั่นปิดคลิปแหละ บายบาย ขอบคุณที่มาดูคลิปนี้ บายบาย ดูดิ เราไปไม่ได้อะ เรือมันเป็นอะไรไม่รู้อะทุกคน เราคิดว่าเราต้องปิดคลิปแล้วแหละ บายบาย เดี๋ยวมาลงคลิปใหม่นะ บายบาย ขอบคุณที่รับชม บายบาย แล้วก็ขอบคุณคนที่ติดตามเราด้วย บายบาย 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 ลาก่อน บาย